ค่ะเนาะก็
วันนี้เราคุยเรื่องกองทุนกองทุนเลย กองทุนเลย
ใช่แล้วค่ะเรามีกองทุนแนะนำกันไปแต่ว่าตอนก่อนหน้าเนี่ยเนาะพี่เปี๊ยกตลาดมันก็เทลงมากันใช่ไหมคะทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะทั้งตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นจีนเรียกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเลยสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงทองคำด้วยมันก็ดีดตัวกลับขึ้นมากัน
ใช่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  ครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยต้องมาคุยกันค่ะว่าตกลง rebound รอบนี้เนี่ยของจริงหรือว่าแค่หลอก
อ่า อ่าไอ้ที่ซื้อไปแล้วจะทำยังไงอะไรเงี้ยนะ
คะ ใช่ค่ะ ออยแชร์หน้าจอให้ดูกันก่อน
อืมอืมอืมวันนี้เราคุยเรื่องนี้
นี่ค่ะหัวข้อเรา
อันนี้คือพี่ออยเขาสงสัยว่าไอ้ที่ซื้อไปเนี่ยเราได้ไหมโอเคไหมอะไรเงี้ยนะ อืม
ค่ะ
อ่ะมาเลย
นะคะว่า เราจะวางกลยุทธ์กันยังไงกันต่อดี
อืมอืมอืม
นะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตพี่เปี๊ยกก่อนว่าภาพรวมของกองทุนที่เป็น RMF ในช่วง 10 เดือนแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอันนี้อาจจะแบบอัปเดตภาพตลาดกันนิดนึงเนาะว่า
ครับ
กองทุนนะคะกลุ่มกองทุน RMF อะค่ะพี่ใครที่ถือมา1ปีจะเห็นว่าติดลบกันเกือบหมดเลยนะคะหนักสุดก็คือจีนติดลบไป
อ่าอ่า
43%
ครับ
นะคะแล้วก็ของอเมริกาเนี่ยติดลบไป 41%
อันนี้กรณีที่เราซื้อช่วงปลายปีที่แล้วถูกไหม
กลายเป็นว่า เราซื้อช่วงปลายปีที่แล้วใช่ค่ะถือมา1ปี
โอเค
ค่ะ นะคะอันนี้มันสิ้นสุด31ตุลาเนาะ
ครับ
ก็ ที่เป็นผลตอบแทนเป็นบวก1ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นกองทุนหุ้นไทยแล้วเนี่ยค่ะที่เป็นหุ้น large cap นะคะหุ้นขนาดใหญ่กับ money market ค่ะที่เป็นบวก
อืมอืม อืม อืมอืม
เนาะ แล้วก็ชวนไปดูว่าเงินเนี่ยไหลเข้าไปที่กองทุนประเภทไหนมากที่สุดนะคะในช่วง 10เดือนแรกของปีค่ะ10 เดือนแรกของปีเนี่ยเงินไหลเข้าไปยังกองจีนนะคะแสดงว่าคนไทยเราก็ยังแบบทยอยซื้อกองจีนกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็มี Money Market Fund แล้วก็ Global Equity ด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
ในขณะที่เงินไหลออกจากกองทุนไหนมากที่สุดเนี่ยก็เป็นกองทุนรวมผสมที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ aggressive allocation นะคะแล้วก็เป็นกลุ่ม
อืม ครับ
mid กับ long term bond รวมถึง equity large cap อันนี้คือเมื่อ10เดือนแรกนะคะ
อืมอืม
ทีนี้พอมาดูในช่วงแค่เดือนตุลาอย่างเดียวค่ะตุลาอย่างเดียวเนี่ยเงินที่ไหลเข้ามาเยอะที่สุดก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ของไทยเราเนี่ยค่ะ equity large cap นะคะ
ครั บ อืมอืมอืม
แล้วก็เวียดนามแล้วก็มีasset
อืม
allocation เนี่ยที่มีเป็น aggressive ก็คือมีระดับความเสี่ยงที่สูงนะคะอันนี้ก็จะเป็น3กองที่มีเงินไหลเข้ามาเยอะในช่วงตุลาที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ในช่วงตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นเก็บหุ้นจีนนะเราเน้นเก็บหุ้นจีน
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ เลยจะชวนพี่เปี๊ยกมาไล่ดูแต่ละตลาดนะคะเราไปเริ่มที่ตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะคะตลาดสหรัฐนะคะ
ครับ
กองทุนหุ้นสหรัฐที่เราแนะนำไปเนี่ยก็จะมีกอง ที่ล้อตามดัชนี S&P 500เนี่ยคือกอง KUS 500X นะคะ
อืมอืม
แล้วก็กองที่ล้อตามดัชนี NASDAQ เนี่ยก็คือ KKP NDQ 100-H นะคะ
ครับ
กองภาษี SSF กับ RMF เนี่ยก็ไปที่กอง SCB S&P 500 ค่ะก็ลงทุนล้อตามดัชนี S&P 500
ครับ
นะคะก็ถ้าเกิดไปดู 6 เดือนย้อนหลังค่ะ ราคาเนี่ยตกลงมานะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะพี่เปี๊ยกช่วงหลังการเลือกตั้งเนาะมิดเทอมของสหรัฐเนี่ย ดูเริ่มแบบกระโดดขึ้นมาซะสวยเลยนะคะ
ฟื้น ครับ
ชวนพี่เปี๊ยกไปดูค่ะว่าแล้วจังหวะอย่างเงี้ยเราควรจะทำยังไงกันดี
ได้จ้ะได้จ้ะ
ค่ะ
อันนี้คือ S&P 500 วิธีการดูก็คือไอ้เส้นสีออกแถวม่วงเข้มๆนะคือเส้น200วัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเส้นที่เป็นแนวต้านสำคัญ นี้เวลาเราเล่นกองทุนเราเล่น2แบบกรณีที่เราเล่นแบบเก็งกำไรเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดขายของคนที่เก็บมาจากข้างล่าง
ค่ะ
นะแต่ถ้าคนที่สะสมเนี่ยตรงนี้ก็ต้องนั่งดูแล้วว่าเราจะมันไม่ควรสะสมต่อต้องรอย่อ หรือรอข้าม ถ้าย่อลงมาเราก็สะสมต่อ
อ่า
สมมตินะมันย่อลงมาที่อาจจะ 3,800 ก็ได้ นี่เราก็สะสมต่อแต่ถ้าข้ามไปแล้วเราจะหยุดสะสม
อ่า โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนาะ
พอร์ตเก็งกำไรจะเข้ามาเล่นแทน
ค่ะเส้นนี้เป็นตัวชี้วัดชะตานะคะระยะสั้นแล้วก็ขายเขาออกไป
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงเนี้ยคนที่มีเป็นนักเก็งกำไรอยู่แล้วเก็บมาจากข้างล่าง 3,600 สมมุตินะครับก็จะได้ประมาณ 10%
ค่ะ อ่าค่ะก็ออกไปกันก่อนได้เก็งกำไร
ตรง ตรง 10% นี้ออกได้ถามว่าแล้วถ้ามันขึ้นต่อทำไงก็กลับขึ้นไปซื้อต่อ อันนี้เป็นการเก็งกำไร แต่ถ้าการสะสมเนี่ยเราอาจจะเก็บมาเรื่อยๆตั้งแต่
ค่ะ
3,800 3,700 3,600 อะไรก็แต่ก็เก็บRMF หรือ SFF ก็ถือยาวแล้วก็พอข้ามเส้น200เนี่ยก็ไม่ควรซื้อละ
โอเคค่ะ
ไม่ควรซื้อสะสมละ
มีทั้งกลุ่มที่เก็งกำไรระยะสั้นแล้วก็ถือซื้อสะสมระยะยาวนะคะ
ครับ แล้วก็พี่พูดต่อ
ทีนี้เราไปดู
พูดต่ออีกนิดนึงกรณีที่ข้ามไปแล้วก็ขึ้นไปไกลเช่น 4,600 4,800 เนี่ย สำหรับคนที่ถือ RMF หรือ SFF เนี่ยคุณสามารถสวิตช์ได้นะ คือขายกองคือเปลี่ยนกองจะใช้ว่าเปลี่ยนกองแล้วกันนะซื้อขายกองนี้แล้วไปถือกองทุนที่เป็น ตราสารหนี้ระยะสั้นก็ได้ เป็นเงินสดเยอะๆก็ได้
ค่ะ
มีเหมือนกันใน
เหมือนพี่เปี๊ยกเลยค่ะเราไม่จำเป็นต้องถือกองกองเดียวนะคะไปจนถึง
ไม่จำเป็น อืม
ครบอายุ
ใช่ครับใช่ครับ
เราสวิชกองได้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วทั้ง SSF แล้วก็ RMF เนี่ยมี asset class ทุกประเภทเหมือนกันนะคะเราสามารถย้ายจากหุ้นไปลงเป็นตราสารหนี้อะไรก็ทำได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะคะ
เหมือนตอนที่เราทำอยู่บ่อยๆคือขายกองอเมริกาแล้วไปเก็บหุ้นจีนเงี้ยครับก็ทำได้เหมือนกันตอนที่อเมริกามันขึ้นไปเยอะๆครับออย
ค่ะ ค่ะ
ทำได้เหมือนกันทั้งคู่เลยสบายมากเป็นอะไรที่แบบจับ สวิตช์ไปสวิตช์มาได้เลย ส่วน NASDAQ ที่ออยขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ข้ามไม่เพิ่งข้ามเส้น50วันก็รอมันหน่อย
ค่ะ
พอใกล้ๆเส้น200วันคือตรง1,200อ่ะเดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันอีกทีว่าจะเอายังไง
โอเคค่ะก็ถ้าก่อนเห็นทางชัดก็น่าจะเป็น S&P 500 นะคะเพราะว่ามันไปติดเส้น200 วันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วน NASDAQ เรารอกันก่อนนะคะโอ้โหไปดูดาวโจนส์สวยจังเลยค่ะพี่เปียก
ครับ เออคราวนี้ดาวโจนส์เนี่ยมันข้ามไปแล้วออยเพราะฉะนั้นคนเราเพลินเราไม่มีกองทุนที่เล่นดาวโจนส์แต่เรามีกองทุนที่เล่นพวก
ค่ะ
big cap อ่ะ
อ่าฮะค่ะจริงๆมันมี SCB ด้วยค่ะพี่เปียก
เช่น KUS 500 อะไร เออเอออะไรประมาณเนี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ SCB DJI อันนี้ลงตามดัชนีดาวโจนส์ถ้าเกิดใครอยากเล่นนะค่ะ
อ่าอ่า อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวย่อมาก็ซื้อกองนี้สำหรับเก็งกำไร
ค่ะ
เออ
รอย่อสักแถวเส้น200วันนี้พอได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าโอเคค่ะก็น่าจะมีดาวโจนส์นี่เนาะถ้าเกิดจะเล่นเก็งกำไรกัน
ใช่กองชื่ออะไรนะย้ำอีกทีหนึ่งถ้าจะเล่นดาวโจนส์
SCB DJI ค่ะ
โอเคเล่นกองนี้นะครับ
ค่ะ อ่า แล้วก็มาดูในส่วนของหุ้นเล็กกันบ้างค่ะ Russell 2000 ค่ะ
ก็ชนแนวต้านอยู่ ถ้ามีอยู่ก็
เหมือน S&P ไหมคะ
เหมือนกันถ้ามีอยู่ก็ขายข้ามแล้วก็เล่นใหม่ตอนนี้คนที่ข้ามมีคนเดียวคือดาวโจนส์เพราะฉะนั้นถ้าจะเก็งกำไรตอนนี้ไปอยู่ที่ดาวโจนส์ดีกว่า
โอเคเลยค่ะ
อืม
งั้นเราได้มาแล้วนะคะตลาดหุ้นสหรัฐนะคะก็ไปที่ดัชนีดาวโจนส์นะคะ
ชื่อกองทุน
ชื่อกองทุน SCB
อืม
DJI ค่ะ
เราจะเน้นชื่อกองทุนเยอะหน่อยเพราะว่าคนฟังจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเล่นดาวโจนส์เล่นกองนี้จะได้จำได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูหุ้นจีนกันบ้างค่ะวันนี้นี่บวกร้อนแรงอีกเช่นเดิมนะคะ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
ก็กองที่เราแนะนำนะคะกอง Passive เนี่ยเราแนะนำเป็น A share เนอะก็คือ SCB CHAA นะคะกองนี้ลงทุนล้อตามดัชนี
ครับ
CSI 300 นะคะ
ครับ
แล้วก็มี Thematic ตัวใหม่ที่เรามาแนะนำไปนะคะหลังจากที่เขามีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนไปนะคะนั่นก็คือกอง TMB ES Star Tech นะคะ
ครับ
กองนี้จะได้ประโยชน์จากนโยบายของประเทศจีนนะคะที่เขาจะเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะคะ
ครับ
ค่ะกองภาษีเนี่ยเราก็แนะนำให้ไปที่ SCB ชาทั้ง2กองเลยค่ะทั้ง SSF แล้วก็ RMF ค่ะ
ครับ
ลงทุนล้อตามดัชนี CSI 300 ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จะเห็นว่า
ไปดู
NAV ในช่วงเดือน ตุลาจนถึงพฤศจิกาเนี่ยคนที่ถือจีนเนี่ยได้กำไรทุกคน
อ่าค่ะใช่ช่วงปี
แต่คนที่ถือมาตั้งแต่ต้นปีอาจจะยังไม่ได้กำไรแต่ว่าก็ใกล้เคียงกับทุนแล้วล่ะขาดอีกนิดหน่อยไม่เยอะหรอก
ค่ะ ใช่เพราะ6เดือนนี่ก็คือติดลบน้อยลงและติดลบอยู่ประมาณ
ใช่ครับเหลือน้อยละ
3-4%
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ไปดูดัชนีกันค่ะ
จีนก็จะคล้ายๆกับ NASDAQ อ่ะพี่อ๋อยคือชนเส้นอยู่
อืม
แต่เส้นเนี้ยไม่สำคัญมากเพราะว่าดูโดยโครงสร้างแล้วเนี่ยปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดที่เราได้ข่าวมาตอนนี้เส้นนี้ไม่ใช่ปัญหาละ
ค่ะ ปัญหาเส้นนี้หรือเปล่าคะ
ปัญหาอยู่ที่เส้นนั้นแหละก็คือเราก็จะเห็นคนที่มีกองทุนจีนอยู่เนี่ยถือไว้ก่อนยังไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
เหมือนกองทุน NASDAQ ถือไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นไปทดสอบเส้น200วันเอง เดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจตรงนั้น
เวลาเข้าก็ยังไม่ควรเนาะอ่า ค่ะ
เข้าก็แล้วแต่อัธยาศัยแต่ว่าจุดเข้าของเราเนี่ยเราชอบเข้าตอนที่มันเกิดสัญญาณกลับตัว ครั้งที่แล้วอธิบายไปแล้วเรื่องแท่งเขียวติดต่อกัน 3-4 แท่งเนี่ยตรงข้างล่าง
อ่า
ตรงนั้นนะซื้อได้
ค่ะ โอเคค่ะ นะคะก็เดี๋ยวรอดูจุดวัดใจกันตรงนี้นะคะหน้าตาคล้ายกับ
ใช่ครับ
NASDAQ มากเลยนะคะเดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีหนึ่ง
เหมือนเดี้ยเลยเหมือนเดี้ยเลย
ค่ะ ห่างเสงค่ะ
อันนี้ข้ามแล้วเนี่ยตัวนี้ข้ามแล้ว
อ่า
ข้ามแล้วก็ไปรอ 20,000 เพราะฉะนั้นคนที่ถือกองทุนห่างเสงกองทุนจีนถือเลยครับรอแป๊บนึงครับ 2-3 อาทิตย์เนี่ยครับถึง
ค่ะเนาะลงกันมาแบบอย่างยาวนานขึ้นทีนึงนี่เรียกว่าให้ตามแทบไม่ทันเลยค่ะ
<laughs> มันตามไม่ทันคือเราเลยต้องแนะนำลูกค้าว่าตอนมันลงมาเนี่ยช่วยซื้อเฉลี่ยอาจจะสักเดือนละครั้งก็ได้หรือยังไงก็ได้เก็บมาเรื่อยๆจะสวยกว่า เวลามันขึ้นมันจะตามไม่ทัน
ค่ะ เพราะนี่เขาขึ้นแบบขึ้นแรงๆทั้งนั้นเลยนะคะก็ไปรอกันที่20,000นะคะสำหรับห่างเสง
ใช่ ครับ
ทีนี้มาดูแถวบ้านเรากันบ้างนะคะกองทุนอาเซียนกับเวียดนามนะคะ
ครับ
ก็กองอาเซียนที่เราแนะนำเนี่ยก็จะเป็น KAEC นะคะหลักๆเนี่ยก็จะลงในประเทศสิงคโปร์ไทยแล้วก็
ครับ
อินโดนะคะมีเวียดนามด้วยนะคะแต่ว่า3ประเทศหลักก็จะเป็นไทยสิงคโปร์อินโด
ครับ
นะคะ แล้วก็เวียดนามเนี่ยเราไปของค่าย K ค่ะ K Asset นะคะก็จะเป็น K เวียดนาม K เวียดนาม SSF แล้วก็ K เวียดนาม RMF นะคะ
ครับ
ซึ่งเวียดนามเนี่ยอันนี้เส้นสีฟ้าเนี่ยคือกอง K เวียดนามนะคะก็ตัวเวียดนามประเทศของเขาเองเนี่ยก็มีปัจจัยลบนะคะก็เรียกว่าทำให้ราคาเนี่ยตกลงมาค่อนข้างเยอะเลย
อืมอืม
NAV นะคะ6เดือนเนี่ยจะติดลบกันไป 20%
อืมอืม
นะคะ ไปดูกราฟกันกับพี่เปียกว่าเอายังไงกันดีคะเวียดนาม
หนึ่งยังไม่เกิดสัญญาณกลับตัวไอจำสัญญาณกลับตัวได้ใช่ไหมที่เป็นแท่งเทียนติดต่อกันสีเขียวๆอ่ะ
ใช่ค่ะนี่ไม่มีเลย
เกิดเมื่อไหร่ก็ซื้อวันนั้นอ่ะ
อ่าค่ะ
เกิดเมื่อไหร่ก็ซื้อวันนั้น ส่วนคนที่เฉลี่ยเช่นเฉลี่ยมาจากพันเงี้ย
งั้นอย่างนี้เราก็รอก่อน
พอเวียดนาม index ลงมาสัก900ก็ซื้อเพิ่มได้คือลงมา10%อ่ะซื้อได้ซื้อได้
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่สะสมระยะยาว
เพราะฉะนั้นเวียดนามเรา เวียดนามเราแนะว่าสะสมระยะยาวดีกว่าแต่เก็งกำไรยังไม่มีสัญญาณ
โอเคเลยค่ะก็ถ้าเกิดลงมาสัก10%ก็ทยอยซื้อกันเข้าไปได้นะคะตอนนี้
ใช่ครับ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 
เป็นลักษณะสะสม ไปดูตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
อันนี้แหละครับเป็นอะไรที่จ่อไฮอยู่เนี่ยครับแล้วผมพี่คิดว่าพักตัวรอบเนี้ยครับนี่ตอนนี้กำลังพักตัวอยู่นะตลาดหุ้นไทยเนี่ย
อืม
อันนี้พี่เอา SET 50 มานะโทษทีหยิบเซ็ตผิดมา พี่คิดว่า
ค่ะ
พักตัวรอบนี้หลังจากนี้น่าจะดีดกลับไปได้ เพราะฉะนั้นคนที่ ซื้อหุ้นสะสมหุ้นไทยมาเนี่ยตรงเนี้ยมันอยู่เลยเส้นค่าเฉลี่ย50วัน100วันทุกเส้นหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วเก็งกำไรก็ทำไม่ได้นะ คนที่มีอยู่
ซื้อตาม
ถือต่อไว้เก็งกำไรนี่พี่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่สำหรับระดับนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าข้างล่างอ่ะตอนข้ามเส้น200หรืออะไรก็ว่าไปหรือช่วงพักก็ซื้อได้
อืมค่ะ งั้นคนที่มีอยู่ก็คือถือกันต่อไปก่อนเนาะ
ถือต่อไป คนที่ซื้อคิดว่าอยู่เฉยๆก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นของไทยคนไหนที่ยังไม่มีของก็รอดูก่อนคนไหนมีอยู่แล้วก็ถือกันต่อ
ใช่ใช่ ใช่
นะคะไปดูอินโดกันบ้างค่ะพี่เปียก
อินโดก็จะคล้ายๆเราเงี้ยจะออยมันจะพอมันขึ้นข้ามเส้น200วันเสร็จแล้วมันนอนนิ่งอยู่กับที่อ่ะ
อย่างนี้ถือว่าดีหรือไม่ดีคะไม่ลงแล้วก็ไม่ขึ้น
มันไม่รู้จะเลือกทางไหนไง
อ่า
คราวนี้เราอะเดาว่าขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเดาว่าขึ้นเราก็ต้องสะสมกองทุนที่ลงทุนในจาการ์ตา
อ่าฮะค่ะ
ซึ่งอินโดนีเซีย
ซึ่งถ้าเกิดไป KAEC เนี่ยมันก็จะมีทั้งไทยทั้งอินโดแล้วก็สิงคโปร์ด้วย
ใช่ก็ไปคู่นี้ดีกว่า
นะคะ ก็เป็นกองอาเซียน
อืม
นะคะสำหรับใครที่อยากจะทยอยสะสม
เออ เพราะฉะนั้นกองเนี้ยซื้อได้กองที่ออยบอกเมื่อกี้เนี่ย KAEC ใช่ไหม
อ่า KAEC นะคะเวียดนามเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเนอะเราให้เขามีสัญญาณกลับตัวก่อน
อืมอืม ใช่
ค่ะ ทีนี้อันนี้ก็มาส่วนเฉพาะกองทุนหุ้นไทยนะคะใครที่อยากจะมาลงแค่เฉพาะหุ้นไทยเนี่ยกองทุนที่เราแนะนำนะคะในส่วนของกองทุนดัชนี SET50 นะคะแล้วก็แนะนำเป็นกอง KT SET50-A นะคะ แล้วก็ในกลุ่มของกลุ่มธนาคารนะคะที่เป็น sector bank เนี่ยเราก็แนะนำเป็นของ SCB Banking A ค่ะ ส่วน SSF นะคะเราแนะนำเป็นกอง KKP SET50 ESG SSF นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ RMF เนี่ยก็ไปของค่าย KT เหมือนกันค่ะ KT SET50 RMF ค่ะ
โอเค
ก็เรียกว่าตั้งแต่1เดือนเนี่ยที่ผ่านมาของไทยเรา
มันขึ้นมาแล้วไงมัน มันขึ้นมากันหมดใช่ใช่พอมันขึ้นมาปั๊บออยมันก็จะนิ่งปรับฐานน่ะแล้วเราก็จะเขาก็จะเลือกทางอีกทีหนึ่ง
ขึ้นมา อืมค่ะ
อันนี้ไอ้เลือกทางขึ้นก็ได้ลงก็ได้50-50แต่ว่าเราเอมไปทางขึ้น เพราะนั้นในเมื่อเราสะสมข้างล่างมาแล้วเราก็ไม่ขาย
ค่ะ
แต่คนที่จะซื้อตรงเนี้ยต้องนั่ง คิดหรือต้องรอให้เกิดสัญญาณอะไรบางอย่างถึงจะเริ่มเข้าซื้อได้แต่เป็นการซื้อลักษณะเก็งกำไรไม่ใช่สะสมละเพราะสะสมมันจบรอบของการสะสมไปแล้ว
ค่ะ โอเคแล้วถ้าเกิดเรามาดูเป็น sector แบงก์อย่างเดียวบ้างค่ะพี่เปียก
เหมือนกันเดียเลยเห็นไหมมันเหมือนกันนะเส้นมันเส้นเดียวกันเลย
อืม ขึ้นมาแล้วก็รอนิ่ง
ใช่ มันตัดสินใจยากตรงเนี้ย
ค่ะ อืม
เมื่อตัดสินใจยากก็ยังไม่ต้องตัดสินใจเพราะตัดสินใจยากเนี่ยถูกไหม
งั้นที่ดู ค่ะ
เออก็
ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบเข้ากันนะคะ
<laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<laughs> โอเค งั้นเราไปดูอินเดียกันบ้างนะคะ พระเอกของปีนี้นะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยอินเดียเนี่ย
กองทุนที่เราแนะนำไปนะคะ MSCI อินเดียเนี่ย อันนี้คือกอง Tisco IN นะคะ เขาก็ลงทุนล้อตามดัชนี
อืม
MSCI อินเดียนะคะ
ครับ
ตั้ง6เดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกไป 14%
ครับ
นะคะ
คน
แล้วก็กองภาษีเราแนะนำไปเป็นของค่าย KF India RMF ค่ะ
ครับ
กองนี้เนี่ยเขาก็ลงในประเทศในทวีปของเอเชียเนอะก็คือตั้งแต่อินเดียปากีสถานบังคลาเทศนะคะกองนี้เขาก็ไปลงทุน
ครับ
นะคะ
อินเดียนี่ก็จะชัดว่า
พี่เปียกมีค่ะ
พอมันขึ้นมาแล้วมันพักตัวออยเห็นไหมมันก็ไม่หลุดเส้น200วันจังหวะพักตัวของมัน
อืมค่ะ
อันนี้เป็นจังหวะซื้อเพิ่ม พอถึงตรงนี้ถามว่าเออจะไปไหนต่อบอกได้เลยว่าขึ้นอย่างเดียวเลย
อินเดียนี่ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเก็งกำไรเข้าได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าคุณเข้าในจังหวะที่มันแพงนิดนึงนะโอเคไหม
ต้นทุนเราสูงแล้วล่ะซื้อไปตอนนี้ก็จะเสียวๆนิดนึง
ใช่ต้นทุนสูง เออเสียเปรียบนิดนึงแต่ถามว่าเออมันจะลงไหมผมดูแล้วลงยากอินเดีย
ค่ะ
เพราะตอนนี้
เพราะ
ประธานาธิบดีอังกฤษก็คนอินเดียนะ
อ่า
พี่ไปดูข่าวอะ แล้ว MD ต่างๆของอินเดียเพียบไปหมดเลยอะ มันจะอินเดียจะครองโลกเอาแล้วพี่ว่าปีหน้าเนี่ยเป็นประเทศนี้เลย
กลายเป็นอินเดียเลยเนาะ
โอ้โหพี่ว่าสุดยอดเลย
ตอนแรก เออ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีอยู่
ก็มองกันเอาไว้นะคะค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่ก็ไม่ต้องทำอะไรถือมันไปเรื่อย
ค่ะ
ๆเออ
ใครที่ไม่มีก็อาจจะหยอดไปสักเก็บเอาไว้ก่อนดีไหมคะสักไม้สองไม้มันต้องมีติดเอาไว้หน่อยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ดูเอาแล้วกันแต่จริงๆกองนี้เป็นกองที่เราเชียร์มากๆเลยกองนี้อินเดียเนี่ย
ใช่ค่ะ Tisco IN นะคะลงทุนตาม
จำไว้นะครับ
MSCI อินเดีย
ครับที่ Tisco IN
ค่ะ มาดูอีกสินทรัพย์หนึ่งที่กระโดดขึ้นมาแรงมากเลยค่ะสัปดาห์ที่แล้วก็คือทองคำค่ะพี่เปียก
ครับ ครับ
นะคะก็กองที่เราแนะนำไปเนี่ยก็จะเป็นของค่าย SCB เนอะ SCB Go Hedge นะคะทั้ง SSF RMF แล้วก็กองทุนปกตินะคะ ค่ะก็เรียกว่าทองคำนี่เป็นยังไงดีคะดูเหมือนจะสวยไหมพี่
นี่ไง นี่ไงสองเห็นไหมทดสอบอยู่เห็นป่ะ
อ่าค่ะ
เส้น200นั้นทดสอบอยู่เพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ จะต้องขาย สำหรับคนที่เก็บมาจากข้างล่าง
อืมค่ะ
คราวนี้ปัญหาคือไอ้กองทุนโกของเราเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกองแบบเอาไว้ เก็บเอาไว้ในพอร์ต5% 10%นะไม่ได้เยอะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะหยุดซื้อกองทุนทองคำ
ค่ะ
แล้วก็นั่งดูมันไป
มีอยู่แล้วก็ถือไปควรจะขายออกมาไหมคะสำหรับคนที่เล่นสั้น
ใช่ ขายได้เพราะว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งขาย
ค่ะ แต่ถ้าเกิดแค่ถือเอาไว้ hedge port อันนั้นก็ถือกันต่อไปแต่ยังไม่ต้องซื้อเพิ่ม
อันนั้นต้องถืออยู่แล้วเพราะว่ามันต้อง hedge port ยกเว้นว่าทองคำขึ้นไปไกลๆ 1,900 หรือ 2,000 สมมุตินะ
ค่ะ
เราก็ทำสวิชโดยการขายกองทุนทองคำทิ้งแล้วมา hedge ด้วยกองทุนไอ้ตราสารหนี้อะไรไว้ก่อนก็ได้
ถ้าขึ้นมาแรงๆเนาะ
ใช่ถ้าขึ้นมาแรง
ค่ะงั้นตอนนี้ก็ถือกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ๆครับ
ไปดูน้ำมันกับสินค้าโภคภัณฑ์กันบ้างค่ะน้ำมันที่เราแนะนำนะคะคือ TMB Oil ค่ะแล้วก็ในส่วนของกองทุนสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะที่เราแนะนำเนี่ยก็คือ Principal GCF นะคะขีด D ค่ะ ก็จะเห็นว่าน้ำมันผันผวนเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยช่วงมีราคาตกลงมานะคะช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะคะก็จะชวนพี่เปี๊ยกไปดูกราฟราคาน้ำมันค่ะ
นี่ครับ ราคาน้ำมันจะเป็นโครงสร้างลักษณะที่ออยเห็นว่ามันไม่ไปไหนอ่ะ
ค่ะ
เมื่อมันไม่ไปไหนเราก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้เหมือนกันว่าตรงนี้จะให้เราทำอะไร เพราะนั้นซื้อเรายังไม่ซื้อ ส่วนใครมีขายก็ขายได้นะครับมันเพราะว่ามันจะไม่ไปไหนอ่ะ
ค่ะ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไปก่อน
อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาสรุปแล้วอย่าเพิ่งไปยุ่งถ้ามีอยู่ก็ลดพอร์ตลงมาได้
ค่ะโอเคค่ะอันนี้ก็หน้าตาเดียวกันเนาะ Brent Crude Oil
เหมือนกันมันจะวิ่งใกล้ๆกัน
ค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตราสารหนี้บ้างอ่ะพี่เปี๊ยกบอกออยแล้วแหละว่าเอ้ยตราสารหนี้มาดูน่าสนใจขึ้นแล้วนะ
ครับ ครับถูกต้องครับ
แล้วสังเกตดูค่ะราคามันกลับขึ้นมา
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
กันแล้ว ค่ะ ในส่วนของ short term bond เนอะตราสารหนี้ระยะสั้นอ่ะมันก็ไม่ค่อยผันผวนนะคะเส้นสีฟ้าเนี่ยกองที่เราแนะนำก็คือ ASPD Plus นะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ
ขอแทรกตรงออยนิดนึง
กองตราสารหนี้
ไอ้ ASPD Plus เนี่ยก็คือกองที่เราจะอยากจะสวิตช์กรณีที่ทรัพย์สินตัวไหนมันขึ้นไปแรงๆอะออย
ค่ะ
ก็ขายกองนั้นแล้วมาถือ ASPD Plus นี่ก็ได้
ใช่เอาไว้เป็นพักเงินระยะสั้นนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็สวิตช์มาถือกองนี้ได้นะคะกองนี้ก็เวลาขายเนี่ยใช้เวลา T+1 เนาะขายวันนี้วันรุ่งขึ้นก็ได้เงินนะคะหรือว่าจะเป็นที่พักเงินสำหรับเวลาเราจะสวิตช์กองมาพักอยู่ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกองตราสารหนี้ระยะกลางที่เราแนะนำนะคะก็จะเป็นของ KKP ACT Fix นะคะซึ่ง SSF เนี่ยเราก็แนะนำกองเดียวกัน นะคะของ RMF เนี่ยเราก็แนะนำเป็นของ KKP เช่นกันชื่อ KKP INRMF ค่ะ
ครับ
ก็จะสังเกตเห็นเนาะราคาปรับตัวขึ้นมากันแล้วด้วย
ครับ
ค่ะก็เลยจะชวนพี่เปี๊ยกไปดูตัวบอนด์ยิลด์ค่ะ5ปี ว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
คือพี่รู้สึกว่ามันน่าจะเริ่มหยุดขึ้นอ่ะ ก็แล้วแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะว่าเขาจะไปหยุดที่ตรงไหน
ค่ะ
ตอนนี้ใน
ถ้า bond yield เริ่มหยุดขึ้นมันก็จะส่งผลดีกับราคาบอลเนอะยิว
เออ ใช่ใช่
มันไม่ได้ขึ้นและราคาบอลมันก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยมีกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้ของสหรัฐนะคะ
ครับ
มาเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ ก็จะมี 2 กองด้วยกันนะคะ ออกโดยบลจ.ทิสโก้นะคะ กองแรกเนี่ยลงใน Short Term US Bond นะคะ ซึ่งกองเนี่ยชื่อว่า TUS Fix นะคะ กอง
อืม
Tisco US ตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ เขาก็จะไปลงใน T-bill อะค่ะ Treasury Bill ของสหรัฐนะคะ อายุแค่ 1-3 เดือนนะคะ ซึ่งอันเนี้ย yield to maturity ของเขาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 3.70% ก็เรียกว่าน่าสนใจเลย คือเราถือวันเนี้ยถือจนครบกำหนดอายุเนี่ย yield จะอยู่ที่ประมาณ 3.7% นะคะ แล้วกองเนี่ยก็เป็นกองที่ไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน เพราะฉะนั้นจะลงทุนในกองนี้อย่าลืมดูเรื่องของค่าเงินบาทด้วย ถ้าบาทอ่อนเนี่ยกองนี้ก็จะได้ประโยชน์ เรียกว่าราคาจะบวกเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดบาทแข็งเนี่ยกองนี้ก็จะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน นะคะ แล้วก็มีอีกกองนึงค่ะที่เขากำลังเพิ่ง IPO มานี่เองค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะ นั่นก็คือเป็นกองทุนเปิดทิสโก้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ ชื่อ TUS Treasury นะคะ กองนี้เขาก็ไปลงทุนในพันธบัตรสหรัฐนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 1 ปี แต่ว่าไม่เกิน 30 ปีค่ะ ซึ่งพอเราไปดูอายุเฉลี่ยตราสารของเขาเนี่ยอยู่ที่ 5.96 ปีนะคะ แล้วก็ yield to maturity ของเขาเนี่ยถือวันนี้ไปจนถึงครบกำหนดอายุเนี่ยได้ yield อยู่ 4.18% นะคะ ทั้ง2กองเนี่ยไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องดูหากเราจะลงทุนใน2กองนี้ อันดับแรกก็คือดู bond yield นะคะ bond yield กับราคากองกับราคาตราสารหนี้เนี่ยมันจะแปรผกผันกันนะคะ อย่างสีแดงเนี่ยเป็น bond yield สังเกตดูเวลา bond yield ขึ้น ราคา พันธบัตรก็จะตกลงมา ราคาบอนด์จะตกนะคะมันจะสวนทางกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่า bond yield เนี่ยมันเต็มที่ยิวมันเต็มที่แล้วมันไม่น่าจะขึ้นไปกว่านี้แล้วเนี่ยมันก็น่าจะส่งผลบวกต่อราคาบอนด์นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องของค่าเงินกันด้วยเพราะสองกองเนี่ยเขาไม่ป้องกันความเสี่ยงเรื่องของค่าเงินกัน
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าบอลสองกองเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าจะซื้อก็ส่งซื้อก็ซื้อได้ละ ถูกไหม
ค่ะนะคะเพราะเราสังเกตเห็นแล้วเนาะ bond yield มันก็เริ่มตันๆอยู่ประมาณตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ราคาบอนด์เองก็ตกลงมาค่อนข้างเยอะแล้วด้วย
ชื่อกองว่า
ชื่อกองนะคะ TUS Treasury นะคะอันนี้เป็นตราสารหนี้ระยะยาวนะคะลงในพันธบัตรรัฐบาลที่อายุเฉลี่ยตอนนี้อยู่5 ปีกว่าๆเกือบ6ปี
ครับ
นะคะ ค่ะ
สนใจก็ติดต่อที่ CGS-CIMB ได้มีขาย
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็หนังสือพี่เปี๊ยกตอนนี้นะคะยังมีขายอยู่ตามร้านหนังสือต้องไปดูกันนะคะบางที่ก็หมดแล้วด้วย
ครับ เพราะว่าพี่หยุดพิมพ์แล้วล่ะแต่ว่าก็หมดตอนนี้ก็หมดละ
อ่าค่ะอย่าลืมนะคะใครที่จะไปร้านหนังสือก็แวะดูตรงนี้กันได้
ครับผม โอเค
โอเคค่ะวันนี้เกิดเหตุผิดพลาดทางเทคนิคค่ะพี่
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
ต้องขออภัย
มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะมันเป็นไลฟ์สดธรรมดา
ค่ะ
โอเค
กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วค่ะครั้งหน้าไม่เปลี่ยนแล้ว
เออดีไม่ตรงนี้ดีตรงนี้ดีตรงนี้มันได้แล้วนี่พี่ว่าตรงนี้แหละ
ได้ไหมโอเคอยู่ใช่ไหมคะ
เออได้แล้วได้แล้วเออ โอเคเจอกันสัปดาห์หน้าพี่ออยครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ